สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำเดือนกันยายน 2566 นั่นเองนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวสิงห์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Lover นะคะ สองเหรียญค่ะ ไพ่ The High Priestess นะคะ และเป็นไพ่สามดาบค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาววันจันทร์ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเนาะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ มันรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวสิงห์บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้น ความสัมพันธ์ที่กลิ้งไปกลิ้งมาไม่ชัดเจน บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นเขาเรียกว่ามีเรา 2-3 คนในความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือก หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่มีปัญหาจุกจิกกวนใจตลอดเวลา ไม่ได้ราบรื่นเลยนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์เข้าผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนกันยายน 2566 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่8เหรียญค่ะ 4ดาบนะคะ Hierophant ค่ะ และเป็นไพ่ คิงถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ คุยกับใครก็ได้นะ คุยกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เพราะมีไพ่ชาวต่างชาติขึ้นมาด้วยเนาะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ คุณจะวางปัญหาต่างๆในความสัมพันธ์ไว้ก่อน แล้วคุณจะเปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนไปโฟกัสในเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความมั่นคงในชีวิตนะคะ หรืออาจจะมีความคิดที่ เหมือนกับตัวคุณพยายามเรียกสติให้ตัวเองอะชาวสิงห์บางคนในเดือนกันยายนนี้ คุณอาจจะเลือกที่จะไปแบบถือศีลแปดปฏิบัติธรรมก็ได้นะ นะคะ คุณมีความคิดแบบนั้น มีความคิดที่จะแบบ หาสถานที่สงบสงบเพื่อที่จะ ฮีลใจตัวเองก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณจะเลือกที่จะวางปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันแก้ไขไม่ได้ ในอดีตที่ผ่านมามันเหนื่อยเหลือเกิน แล้วคุณก็ยังมีการพยายามทำต่อในความสัมพันธ์ พยายามเขาเรียกว่าพยายามต่อในความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นนะพยายามทำให้มันดีขึ้น ไม่ได้จะทิ้งความสัมพันธ์นี้ไป ไม่ได้จะทิ้งคนคนนี้ไป แต่เหมือนกับคุณอยากจะขอเวลาพักกายพักใจเท่านั้นเองนะคะ ในเดือนกันยายนนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวสิงห์ก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับ คนในใจของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Justice ค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ 5 ดาบค่ะ และเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไร กับเขานะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะ ถามว่าพอใจไหม ไม่ได้พอใจเขาหรอก แต่มันเหมือนกับว่า กับคนคนนี้เรายอมอ่ะ เรายอมให้ เราลงให้ ถึงแม้ว่าตัวเราเองจะไม่ได้รับความยุติธรรมก็เถอะ แต่เราก็ยอมให้กับคนคนนี้ ถึงแม้ว่าเราจะเสียเปรียบในความสัมพันธ์ แต่ตัวคุณก็ยินดีนะคะ ที่ จะลงให้คนคนนี้ได้ เนาะ แล้วก็คุณยังมี passion กับคนคนนี้ คุณยังอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตนะคะ แต่ถามว่าตัวคุณรู้ไหมว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันคืออะไร ตัวคุณรู้ค่ะ รู้หมดทุกอย่าง และรู้วิธีการแก้ไขด้วย แต่ตัวคุณไม่อยากให้คนคนนี้จากไปอ่ะ นะคะ คุณยังเสียดาย คุณยังอยากจะมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตนะ คุณยังอยากจะเก็บคนคนนี้ไว้ คุณยังอยากที่จะ อยู่ในความสัมพันธ์กับคนคนนี้ต่อไป คุณไม่ได้อยากที่จะเสียเขาไป คุณเลยเลือกที่จะยอม คุณเลยเลือกที่จะโอเค อะไรทนได้ก็ทน อะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คิดถึงนะคะ คนคนนั้นค่ะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Tower นะคะ สองถ้วยค่ะ คิงถือดาบนะคะ เขาก็เกรงใจคุณเหมือนกันนะ และเป็นไพ่ The Sun ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาคิดและรู้สึกอย่างไร ถามว่าเขารักคุณไหม มีไพ่สองถ้วยขึ้นมาเขาก็รักคุณนั่นแหละ แล้วเขาก็ กลัวด้วย ทั้งรัก มันไม่ใช่กลัวแบบกลัวผีหรือกลัวขยาดอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่นะ แต่เหมือนแบบ กลัวคุณเอาจริงอะ กลัวคุณแข็งขึ้นมา กลัวคุณไม่ยอมเขา กลัวเหมือนกัน มีความกลัวตรงนั้นเหมือนกัน กลัวว่าความสัมพันธ์นี้ เมื่อไหร่ไม่รู้คุณอาจจะหมดความอดทนกับเขา แล้วก็พังทลายความสัมพันธ์นี้ลงก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ แต่เขาถามว่าเขารักคุณไหม มีไพ่สองถ้วย มีไพ่เดอะซัน เขารักคุณค่ะ นะคะ แต่เขาก็ยังมีความเอาแต่ใจ เขาคิดว่าคุณอาจจะทนความเอาแต่ใจของเขาไม่ได้ก็ได้ นะ คุณอาจจะคุยกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณ อาจจะเด็กกว่าคุณมากๆก็ได้นะคะ 10 ปีอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งมันมีความต่างอยู่ตรงนั้น แล้วเขาก็กลัวความต่างแบบนั้นนะคะ มันจะทำให้คุณน่ะ ทนเขาไม่ได้ แล้วก็สักวันหนึ่งก็ตัดเขาออกจากชีวิตไป ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ The World ค่ะ Queen ถือถ้วยนะคะ ไพ่7ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่9เหรียญนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์เนาะ ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบนะคะ มันยังมีกันและกันอยู่ในชีวิตแหละ แต่ว่าบางคนอาจจะอยู่ไกลกันเนาะ มันก็จะความสัมพันธ์มันก็จะเหมือนมีก็เหมือนไม่มีอะไรประมาณนี้นะ ยังถือกันและกันไว้ ยังคงคีปความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ ถึงคุณจะ move on สุดท้ายมันก็ move on เป็นวงกลมอยู่ดี ก็ยังคงมีกันและกันอยู่ แต่ความรู้สึกมันอาจจะ ต้องระมัดระวังความรู้สึกของคุณที่จะคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลแล้วก็จินตนาการไปเองในด้านลบๆตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่นะคะอยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะขอไพ่ให้คำแนะนำด้วยนะคะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ไพ่สองดาบค่ะ เด็กถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ Temperance นะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ไพ่ทาโร่แนะนำว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถ้าหากว่าจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ต้องปรับต้องเปลี่ยนทั้งคุณและเขา คนทั้งคู่ต้องไม่โยนภาระไม่โยนปัญหาให้กันน่ะว่าเอ้ยเธอรับผิดชอบอันนี้สิเธอรับผิดชอบไปฉันนิ่งๆฉันไม่สนใจไม่ใช่ถ้าคุณนี้อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันก้าวหน้าคืบหน้าดีขึ้นนะคะมันต้องเปลี่ยนแปลงด้วยกันทั้งคู่นะแล้วก็ใช้เหตุและผลในการตัดสินใจนะคะข่มอารมณ์เก็บอารมณ์ระมัดระวังคำพูดอารมณ์นะคะที่อาจจะปะทะกันก็ได้เนาะไม่ใช่ว่าคนนึงนิ่งคนนึงแบบลุกเป็นไฟอะไรเงี้ยไม่ใช่มันต้องนิ่งด้วยกันทั้งคู่นะมันต้องค่อยๆปรับค่อยๆจูนเข้าหากันถึงจะดีนะคะก็จะประมาณนี้นะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยเมย์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เมย์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ